หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้มีการพูดถึง Capcom นะครับได้มีการประกาศตัวอย่าง trailer ใหม่ของซีรีส์ภาพยนตร์ CG นะครับที่ร่วมกับ Netflix นะครับในการสร้างขึ้นมาในชื่อว่า Resident Evil Infinite Darkness นะครับหรือว่าผีชีวะ มหันตภัยไวรัสมืดนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะมีการเปิดตัวใน Netflix ในปี 2021 นี้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนของการครบรอบการเฉลิมฉลอง 25 ปีของซีรีส์ Resident Evil ด้วยนะครับผมโดย ภาพยนตร์ชุดนี้นะครับเป็นการสร้างขึ้นมาด้วยการร่วมกันระหว่าง Capcom กับ Netflix นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการสร้างภาพยนตร์ CGI อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งโดยจะมีลงให้กับ Netflix เท่านั้นนะครับโดยภาพยนตร์นี้นะครับก็มีการร่วมมือกันระหว่าง Capcom แล้วก็พัฒนาโดยทีม TMS Entertainment นะครับแล้วก็ Masa Animation นะครับเป็นคนที่ทำภาพยนตร์เรื่องเดียวกับ Resident Evil Vendetta โดยในภาค Infinite Darkness เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาพยนตร์เรื่อง Resident Evil Vendetta ประมาณ 3 ปีด้วยกันนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับในตัวเกมด้วยเพราะว่าตัวละครหลักก็จะมีตัวละครอย่าง คริส เรดฟิลด์ที่เราเคยได้รับชมไปใน Resident Evil Vendetta นะครับมี Rebecca Chambers มี Leon S. Kennedy นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปในภาค Vendetta นะครับจะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาคที่ 6 นะครับในไทม์ไลน์ภาคที่ 6 เนี่ยคือจะเป็นช่วงเหตุการณ์ปี 2012 นะครับถึง 2013 แล้วก็ในช่วง Vendetta เนี่ยก็จะเป็นช่วงระหว่างภาคที่ 7 ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ปี 2017 ด้วยนะครับผมเท่ากับว่าในเกม Resident Evil Vendetta เนี่ยเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างภาคที่ 6 กับภาคที่ 7 นะครับหมายความว่า Resident Evil Infinite Darkness นั้นจะเป็นเหตุการณ์ระหว่างช่วงภาคที่ 7 กับภาคที่ 8 นั่นเองนะครับผมที่จะมีการเชื่อมโยงกันสักทีนะฮะโดยในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ของสองตัวละครหลักครับคือแคลร์ เรดฟิลด์นะครับแล้วก็ลีออน เอส เคนเนดีนะครับที่อาจจะได้มาทำภารกิจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเป็นการรวบรวมเอาเรื่องราวจากในจักรวาลของเกมและภาพยนตร์เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ทางผมก็หวังว่าจะมีการเชื่อมโยงกับภาคที่ 8 ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งในตัวอย่าง trailer เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยได้มีการนำเสนอถึงแคลร์ เรดฟิลด์นะครับที่เข้ามาในคฤหาสน์แห่งหนึ่งที่มืดมากๆเลยนะครับแล้วเธอก็ได้เข้าไปสำรวจนะครับแล้วก็ได้พบกับสิ่งแปลกๆที่อยู่ในบ้านนะครับเสร็จแล้วเธอเนี่ยได้ไปเหยียบกับหลอดฉีดยาอันนึงนะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีอีกหลายหลอดด้วยกันที่แตกออกแล้วนะครับแล้วก็พบกับซอมบี้1ตัวนะครับเสร็จแล้วก็ตัดไปเป็นชื่อซีรีส์ Resident Evil Infinite Darkness นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลีออนนะครับได้โผล่ออกมาช่วยชายคนหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคฤหาสน์แล้วก็มีรูปทรงคล้ายๆกับทำเนียบขาวอยู่เหมือนกันนะครับในฉากนี้แล้วก็ลีออนได้มีการแต่งตัวเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่เลยนะครับในฉากนี้นะครับทำให้ดูเหมือนว่าตัวละครลีออนนั้นดูจะหนุ่มขึ้นหน่อยนะครับผมในภาคนี้นะฮะทำให้เราได้เห็นว่าจะได้เจอกับตัวละครลีออนแล้วก็แคลร์แน่นอนนะครับในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเกมภาคนี้นั่นเองนะครับผมเหตุการณ์หลักๆนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ตัวละครจะเข้าไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สยองขวัญแล้วก็มีผสมกับแอคชั่นแล้วก็ความลุ้นระทึกแล้วก็จะต้องสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าอาจจะมีตัวละครเก่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทางผมก็หวังว่าน่าจะมีตัวละครอย่างจิลเลนไทน์เข้ามาในซีรีส์ภาคนี้ก็หวังไว้ อยากให้มีนะครับผมแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยครับก็มีการบอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยให้ความสำคัญกับเสียงมากๆเลยก็อาจจะต้องใช้หูฟังที่ดีหน่อยในระหว่างรับชมนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเนื้อหาบางส่วนที่ได้มีการแชร์เกี่ยวกับภาพยนตร์ซีรีส์ CG ที่ได้มีการรวบรวมโคกับทาง Capcom และก็ Netflix นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ซีรีส์ที่ผมได้เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ทาง Netflix นั้นมีการประกาศซีรีส์คนแสดงของ Resident Evil นะครับซึ่งนั้นมันจะเป็นเหตุการณ์คนละเหตุการณ์กันแล้วก็คนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวเกม Resident Evil ภาคที่ 8 Village เนี่ยมันจะวางจำหน่ายในปีหน้าถูกต้องไหมครับ เท่ากับว่าเกม Resident Evil จะต้องมีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องมานำเสนอทุกๆ ครั้งที่เราจะมีการออกเกมนั่นเองครับผมถ้าย้อนกลับไปในเกมภาคที่ 7 นะครับเกม Resident Evil ภาคที่ 7 ออกจำหน่ายอยู่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประกาศภาพยนตร์ Vendetta ที่มีการฉายที่ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในปีเดียวกันนะครับในภาคที่ 8 ก็ทำคล้ายกันครับที่มีการเปิดตัวภาพยนตร์ Resident Evil Infinite Darkness นะครับเสร็จแล้วก็มีการที่จะวางจำหน่ายเกมภาคที่ 8 ในเวลาวันและก็ช่วงปีเดียวกันด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนการตลาดที่ทาง Capcom ก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมเพื่อเขียนอย่างไรก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ